ร่องรอยความเสียหายกับเหตุการณ์เมื่อคืน ไม่น่าที่จะซ่อมได้แล้วนะ ช่างก็ประเมินค่าซ่อมอยู่ประมาณ 40,000 พังยับเยินครับ ป้ายทะเบียนนะฮะเพื่อนๆ ยับเลย ปีกนกหัก ถุงลมแตก แต่คอนโซลยังสวยอยู่ ภายในเบาะเบอะยังดีอยู่ ด้านท้ายไม่เป็นอะไร รถพลิกคว่ำหนึ่งตลบ เสาเอสองฝั่งเสียทรง ซ่อมไม่ได้แล้วล่ะครับ
ไปหาตัวมันมาครอบ